มนัส
น้องๆครับตอนนี้พี่ลาเต้กำลังดูภาพยนตร์สามมิติกันอยู่นะครับถ้าได้ยินเสียงนู่นเลยห้องนู้นนี่น้องๆเพื่อนๆเขากำลังเข้าไปดู ภาพยนตร์สามมิติกันอยู่แต่พอดีพี่ลาเต้มาช้าไปหน่อยเลยเข้าไปไม่ได้นะฮะวันนี้พี่ลาเต้พามารู้จักกับเพื่อนๆสองคนอ่าแนะนำตัวกันก่อนเลยชื่ออะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกปัดณัฐพัฒน์มนธนชัยค่ะ
อ่าอีกคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อรุ่งพิวาแก้วท้าค่ะชื่อเล่นชื่อโซค่ะ
อืม น้องโสกับน้องลูกปัดนะน้องสองคนนี้พี่ลาเต้ไปสะดุดตานะฮะตรงลิฟต์พอดีเลยเห็นแบบโอ้ยเปล่งประกายมากๆวันนี้มางานจุฬาวิชาการได้อะไรกลับไปบ้างเอ่ยอ่ะให้น้องโสก่อน
ก็ได้แนวทางในการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยว่าเราอยากเรียนคณะอะไร
ครับ อืม น้องโสอยากเรียนคณะอะไรเอ่ย
อยากเรียนบริหารธุรกิจการ
อ๋ออยากเรียนเกี่ยวกับบัญชีบริหารอย่างนี้อ่ะน้องลูกปัดบ้าง
อืมของเราคะก็ได้ความรู้เกี่ยวกับว่าคณะที่เราสนใจนั้นก็คือมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีเรียนวิชาอะไรบ้างค่ะ
อืม ครับ
ส่วนวิชาส่วนคณะที่อยากเรียนก็นิเทศศาสตร์
อือหือดูบุคลิกและได้แน่นอนเอาเป็นว่าสองสาวนี้พี่ลาเต้ก็ขออวยพรให้ได้แอดมิชชั่นติดในคณะที่หวังไว้นะฮะโอเคนี่แหละครับเป็นบรรยากาศทั้งหมดของงานจุฬาวิชาการและพาเที่ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนนั้นต้องรอติดตามนะครับวันนี้พี่ลาเต้น้องโสแล้วก็น้องลูกปัดขอลาไปก่อนแล้วเจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ